สาล้างรถได้อย่างดี เติมน้ำมัน
ตามสบายเถอะน้องพัง วันนี้เราแวะเติมเสบียงตอนเช้าก่อนนะคะ ร้านที่เราจะไปคือมีข้าวมันไก่ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ถึงแล้วนะคะ จอดรถก่อน นี่นะคะ อันนี้คือร้านประจำของเรา เวลาเราหิวๆเราก็
เต็มเว้ย ดาวรับประทาน ไปพร้อมเดินทาง
ไป เป็นไงคะ ลองรถ
ขับเพลินเลยค่ะ ลองรถยาวไปยาวไป บางแสน สิ้นสุดการเดินทาง
ท ถนนเส้นสมุทรสาครจะมี10 ล้อเยอะมาก ขับรถด้วยความระมัดระวัง
ระหว่างรอที่เราสองคนตายายก็นั่ง ดื่มกาแฟกันไปพลางๆก่อน อีกสักครู่เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไปที่ ปากน้ำปราณนะครับ เพื่อจะไปดูว่าตรงนั้นมีอะไร เพราะเราทั้งสองคนตายายก็ไม่เคยมาเที่ยวณที่นี้เลย ตอนนี้คุณยายก็กำลังขนกระเป๋า ขนสัมภาระขึ้นไปเก็บที่รถ หลังจากที่เก็บเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปปากน้ำปราณนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละประมาณสัก500 เมตร เราจะไปดูกันว่าที่ปากน้ำปราณ มีอะไรให้เราสองคนตายายได้ชมบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปากน้ำปานแล้วครับ ปากน้ำปาน อ๋อ นี่ครับปากน้ำปาน ถึงแล้ว มีเรือประมงจอดกันมากมาย นี่น่าจะเป็นเรือหาปู หาปลา ปากน้ำปราณบุรี ดูเรือครับ เรือกำลังเข้ามาจอดที่ปากน้ำปานกันนะครับ หลังจากไปหาปลามาแล้วเมื่อคืน
โอเคค่ะแล้วนะคะ
ไปต่อ
ขอบคุณนะคะ
ดีครับ
ค่ะ
ไปอีก
เดี๋ยว
80 กิโล
มางวดหน้าเดี๋ยวเผื่อพาลูกมาเที่ยวด้วยก็ได้ พามาแวะ
แต่ตัวนี้พักได้เฉพาะตรงนี้เหรอฮะ เนี่ยพักไปเฉพาะตรงนี้เหรอ
เดินเดินเข้าไปข้างใน
อ๋อมันตรงข้างล่างไม่มีแล้ว
เดินได้ไม่ต้องระวังหมานั่นหมา
อ๋อเหรอ
ไม่ถ้าทางได้ไม่มีถ้าไปโซนนั้นเริ่มจะ
เมื่อเช้าออกมาถ่ายรูปเนาะ หมาเต็มเลย
ถ้าโซนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเดินแบบว่าเวลาไปเดินไป้โซนนู้นน่ะ
โอ น่ากลัว
ไม่ถ้าคนแปลกหน้าขนาดเราเองมันจะกัด
เหรอ
หลานมันนั่งตรงนี้มันยังกัดเลย
เอาแล้วเลี้ยงหมาดุๆนักท่องเที่ยวมากัดทำไง
ไม่ใช่ไม่ได้เลี้ยงใครๆก็เอามาปล่อยใครๆก็เอา
หมามันเกิด
อ๋อ
มาปล่อยมันเกิดเองมั่งเกิดเยอะ
เองมันเกิดเยอะไงใครทีละเมื่อก่อนนะผมมีคนเอามาปล่อย
แต่มันก็อันตรายเนาะเผื่อคนมาเที่ยวไม่รู้จัก
ทีนี้มันก็เกิดลูกเกิด
อย่างนี้ไม่ เรียกเทศบาลมา
แต่เทศบาลเขาก็ตอนนี้เทศบาลเขามาฉีดยาคุมละ
เขาไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหน
เขามาฉีดยาฉีดอะไรแต่มันก็เยอะ
อืม
เขาบอกเขา
เออ
มันเยอะแล้ว
มันไม่ทั่วถึงหรอก
เขาก็ไม่รู้เอาไปไหน
อืม
เยอะเกิน
หลานมานั่งตรงนี้แหละเล่นไปเล่นมามันกัดหลาน
อืม เอาโอ้โห
ไปแล้วนะคะ
ไปจ้ะ
ครับคุณครับ
เดินทางให้ปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ กลับแล้ว หลังจากได้คุยกับชาวบ้านแถวนี้ มีห้องเช่าด้วย พาคุณยายมาพูดภาษาเหนือ
ใช่เหรอไม่ใช่
เหนือสมุทรสงครามมาหน่อย ไปต่อคลองวาฬ
เปิดแล้ว เปิดยัง
ยัง อ๋ออ๋อเปิดแล้ว
เก็ตเปิดแล้ว
ชวนพี่ฟุกไปพี่ฟุกไม่ไป
แล้วใครไปอ่ะ
ก็มีเจมีพี่น้องมีข้าวหอมมีน้องฟิล์มแล้วก็มีแฟนน้องฟิล์ม
ทำไมพี่คุณไม่ชอบเที่ยว
เขาชอบเที่ยวแต่แบบค่าใช้จ่ายมันสูงเขาแบบว่า
ใครไปใครออกใช่ไหม
ยังไม่พร้อม น้องจะออกให้นี่แหละแต่
ถ้าเพื่อนๆมาประจวบ มาเที่ยวบ้านคลองวาฬแนะนำเลยนะครับบ้านบาหลีรีสอร์ทห้องพักสะอาดเจ้าของรัก เป็นกันเองมากๆนะครับ อันนี้ก็ พาเข้ามาชมด้านในครับ ต้นไม้เราก็จะร่มรื่นนะครับเขียวขจี ตกตอนคืนนะครับตั้งวงปิ้งย่างกันได้เลยนะครับอาหารทะเลสดๆนี่สั่งผ่านเจ้าของรีสอร์ทได้เลยนะครับ หมึกไข่ปูปลา อยากได้อะไรก็สั่งได้เลยนะครับท่านเจ้าของนี่ใจดีมาก ก็จะจัดหาไปให้ ขอให้สั่งได้เลยนะครับ แนะนำนะครับมาประจวบบ้านคลองวาฬแวะพักบ้านบาหลี รีสอร์ทครับ
มึกไข่ไข่ไงอะ
ไหนละเอียนดูดิ ตัวใหญ่อะ ไอ้ชุดเดียวกันนะแต่นี่ไอ้นี่มันมอง ไอ้นี่มัน 130 โลนึงอะโลนึง โลนึง บอกให้เจนซื้อเลย
เมื่อเช้าซื้อไปแล้วเมื่อเช้าซื้อไปแล้ว เอาอะไร
ไม่ได้แล้วไอ้เตี้ย
เอาอะไรเพิ่ม ถ้าเธอไปดูนี่สิถุง เธอ มาดู
ลากไป กลับพัทยาแล้วจ้า คุณยายเบื่อแล้ว กินถ้าเบื่อเลย บาหลีรีสอร์ท บ้านคลองวาฬแนะนำนะครับที่นี่ร่มรื่น เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ
มีพร้อมทุกอย่างเจ้าของบ้านใจดี
นี่ บาหลีรีสอร์ท ใครมาบ้านคลองวาฬแนะนำ มาพักที่ได้เลยนะครับ เจ้าของรีสอร์ทใจดีมาก เรื่องอาหารการกินนี่ออเดอร์ได้เลยครับอาหารทะเลสดๆ นี่ฮะท่านเจ้าของรีสอร์ทท่านนั่งอยู่เนี่ย
ติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับซื้อปูซื้อปลาสดๆนี่เชฟบน ป่านน้องนี่คุมเชฟอีกทีนึง เชฟคุม ปูไข่หมึกไข่ปลาทอดน้ำปลาปลาทอดซีอิ๊วสั่งได้เลยนะครับใครมาพักที่นี่นะครับ นี่
เดี๋ยว
โอ้เรา
บอกว่าไปเอาอะไรนานให้ ต้องโมงว่ะ
เพื่อนซีมานี่ ไปไหน ไปไหน หลบหลบหลบ ไปแล้วไปแล้วไม่สนใจเว้ย
น้อง
ใช่เตรียมพร้อม นี่ถ่ายรูปป่าแล้วครับ บ้านบาหลีนะครับอย่าลืมนะครับนี่มาหาคนนี้เลยใครมาบาหลีนี่
ถ่ายป้าย
นี่ บ้านบาหลีเบอร์โทรนี้เลยครับ นี่ติดต่อท่านเจ้าของได้เลยเนี่ยใจดีใจดีให้กินฟรีครับกินฟรี ตอนเช็คเอาท์ว่ากันอีกทีนะ ตอนกินฟรี
มะละกอขายไงคะ